เอาวิ่ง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  นี่คือชานชาลาต่ำนะเวลาจะขึ้นรถก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ สวัสดีครับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยพาผู้ชมมาที่สถานีบางซื่อครับ สถานีชุมทางบางซื่อ ขบวนรถที่กำลังโผล่หัวมาที่สะพานดำนะแหมโผล่หัว เป็นขบวนรถขบวน211กรุงเทพตะพานหิน นี่เป็นช่วงเวลาบ่ายโมงนิดๆนะครับผู้คนก็กำลังเดินข้ามไปมา 13:20 น.เป็นช่วงคนพักเที่ยงเสร็จแล้วนะครับกำลังจะเดินกลับเข้าไปทำงานกันหรือว่ากำลังจะเดินทางกัน ชานชาลาที่3กรุงเทพไปตะพานหินครับ Alsthom 4207ทำขบวน กรุงเทพตะพานหิน ให้ดูใต้ทางรถไฟวิ่งนะครับล้อ แวบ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  จอดนิ่งสนิทแล้วนะครับ นี่คือชานชาลาต่ำนะเวลาจะขึ้นรถก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ ปีนขึ้นนะฮะคนมีอายุหน่อยก็จะลำบากหน่อยถ้าหนุ่มสาวก็ไม่ค่อยคิดมาก แต่ถ้าเป็นชานชาลาสูงเราจะสามารถเดินเข้ารถได้เลยนะครับ ขึ้นหมดแล้วครับเกลี้ยง ขบวนนี้ก็จะมีการเปลี่ยนหัวรถจักรนะครับ หัวรถจักร Alsthom 4207 ที่ลากมานั้นก็จะถอดออกไปแล้วก็จะมีหัวรถจักรใหม่มาทำขบวน นะครับออกไปแล้วครับนู่นโอ้ยไกลๆเลย ตอนนี้ก็จอดทิ้งไว้กลางทางครับ ทิ้งฉันไว้กลางทาง อีกแล้วเลยทิ้งฉันไว้อีกแล้วไปแล้ว หัวรถจักรเข้ามาแล้วนะครับแม่เมื่อกี้ลืมเดินมาถ่าย กำลังพ่วงขบวนนะครับ พ่วงขบวน กรุงเทพตะพานหิน211เรียบร้อยแล้ว น่าจะได้เวลาออกเดินทางแล้วนะฮะ คนที่นี่ก็พักผ่อนกันสบายนะครับนั่นนะ ระหว่างรอรถก็ผูกเปลกันนอนสบายใจ ต้นไม้ได้ระยะพอดี พร้อมโบกธงเขียวครับ น่าจะได้เวลา ออกแล้วนะ แต่รถยังไม่เคลื่อน อ๋อยังมีแม่ค้าเอาลงก่อนโอเค พ่อค้าแม่ค้าก็เริ่มทยอยลงครับเพราะรถยังไม่ออก
ขบวนรถที่เข้าอยู่ที่ในชานชาลาที่3
ได้เวลาออกแล้วนะครับส่งตั๋วกันแล้ว
กรุงเทพ
เอ้ยยังมีคนจะขึ้นรถอีก มาทันนะครับ
เดินทางกับขบวนรถเที่ยวนี้โดยนำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นขบวนรถเป็นที่เรียบร้อย ผู้โดยสารท่านใดที่ไม่ทราบชื่อตัวโดยสารสามารถสอบถามเจ้าหน้าที่และรปภ
อ๋อยังเหลือผู้โดยสารอยู่ เออ อึบ ธงเขียวมาแล้วครับทีละครั้งทีละครั้ง ตังละคี
ผู้โดยสารโปรดทราบขณะนี้ทางสถานีชุมทางบางซื่อกำลังรถสถานี201รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพ
อ้าวละครั้งแล้วครับเอายัง บอกมือว่าจะไปอยู่เดี๋ยว
ปลายทางสถานีสะพานหิน
ทันไม่ทันทันไม่ทัน
ขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีชุมทางบางซื่อไปแล้วจึงรับส่งผู้โดยสารสถานีสะพานหิน3
เอาขึ้นโอ้ใช่ครับใช่เอาวิ่ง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 
ปีสถานีต่อไปครับ
โอ้จอดให้อยู่ครับจอดให้อยู่อ๋อรถยังเคลื่อนอยู่อย่าเพิ่งขึ้น ชะลอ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  อึบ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  ขึ้นแล้วครับ ธงแดงโบก ธงเขียวพร้อมไปได้แล้วครับ ออกเดินทาง เขียวหนึ่งเขียวสองเขียวสามอยู่ข้างล่างครับ เขียวแรกอยู่หัวขบวนเขียวสองอยู่ท้ายขบวนเขียวที่สามอยู่ตรงชานชาลา ออกเดินทางจากสถานีชุมทางบางซื่อแล้วครับสำหรับขบวนกรุงเทพตะพานหิน211เดินทางปลอดภัยทุกท่านครับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อย รายงานจากสถานีชุมทางบางซื่อ ขบวนเปล่าวิ่งผ่าน สถานีบางซื่อชานชาลาที่3
โปรดระมัดระวังอันตรายในชานชาลาที่3นะครับรถเก่าวิ่งผ่านชานชาลาที่3
Alsthom 4143 ขบวน ชะลอนิดหน่อย นี่เป็นรถ CNR จอด รออะไรสักอย่าง สำหรับขบวนเปล่าขบวนนี้ อ้อถอดหัวรถจักรหรือเปล่าไม่ถอดเอาไปเลยไป เป็นรถขบวน32ที่เพิ่งจะเข้ามาที่กรุงเทพนะครับมาจากหาดใหญ่ เสร็จแล้วก็จะกลับเข้า โรงเก็บ เอาไปทำความสะอาดฆ่าเชื้อดูแลทุกอย่าง แล้วก็นำออกไปทำขบวนต่อ นี่คือรถที่หรูที่สุดแล้วนะครับ ที่เรามีอยู่เป็นรถนอนนะรถนอนหรูสุดแล้ว เซตนี้ก็เรียกว่ารถ CNR 115 คัน ยาวพอสมควร ตู้สุดท้าย ขบวนรถเปล่า ผ่านบางซื่อเรียบร้อยครับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยรายงาน
โปรดทราบโปรดระมัดระวังอันตรายในชานชาลาที่ 4นะครับมีพื้นที่ขอบชานชาลาเดินทางข้ามไปมาโปรดระมัดระวังอันตรายด้วยนะครับ
ฮิตาชินะครับ ฮิตาชิ 4519นะครับ
ขบวนเปล่าผ่านมาที่ชานชาลาสี่ ฮิตาชิ4505โอ้ย นี่คงเอาไปทำขบวน31นะครับขบวน31กรุงเทพหาดใหญ่
อย่างไวเลย
สวัสดีครับพบกับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยครับขบวน2412มาจากงิ้วรายจอดที่บางซื่อครับตอนนี้จอดแล้ว ไม่รู้ว่าจะทำขบวนต่อหรือลากกลับเข้าย่าน4ต้อง1นะครับที่ทำขบวน ด่วนเหลืองมา ตอนนี้วิ่งผ่านชานชาลา1
ครับโปรดทราบวิ่งผ่านชานชาลาที่ 4โปรดระมัดระวังอันตราย
ถอดหัวออกมาแล้ว ในส่วนของชานชาลา4นะครับก็จะมีรถ หัวรถจักรเปล่าเข้ามา ไม่เปล่าแล้วมีตู้เขียวเข้ามาด้วย นี่เป็นน่าจะเป็นขบวนลพบุรี
ลพบุรีไปตั้งแต่ตอนเช้าแล้ว
4132 ริ้วขบวนลพบุรีนะครับตอนเย็น Alsthom 4132ทำขบวนเปล่า ลูกเขียวฟินแลนด์ ไม่รู้ว่าอันนี้ไปทำขบวนบ้านภาชีหรือเปล่าหรือว่าลพบุรี ไปแล้วนะครับ ในส่วนทางโน้นครับ ที่เพิ่งออกไปเมื่อกี้4ตอง1นั้นก็ รออยู่แถวนั้นแหละครับ น่าจะกลับเข้าผ่านชานชาลาที่2
นี่วันหลังก็
4ตอง1กลับเข้ามาแล้วครับ นี่ก็ลากขบวนเหลืองนะเหลือง คอนเทนเนอร์เหลือง ลากเสร็จก็มาถอดหัวที่ชานชาลา1ดูทรงแล้วน่าจะลากกลับเข้าย่านพหลนะครับ ส่วนตรงนั้นก็เป็นรถเปล่าจอด นี่ก็บ่าย 2นะครับที่สถานีบางซื่อ บรรยากาศ รถเดินทางไปมา
ผู้โดยสารท่านใดมีความประสงค์ที่จะไปสามเสนเดินทางเข้ากรุงเทพมีตั๋วโดยสารรับทราบไปรอรับการโดยสารได้ชานชาลาชานที่ 4 ครับ ชานชาลาชานที่ 4 อีกสักครู่จะเป็นขบวนรถเที่ยวร่องขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 2 3 4 เดินทางรับส่งผู้โดยสารสถานีต้นทางสถานีสุรินทร์ปลายทางกรุงเทพนำขบวนเข้าเทียบชานชาลาชานที่
2 3 4
4 ครับ
รู้เลย
มีความประสงค์ไปสามเสนเดินทางเข้ากรุงเทพมีตั๋วโดยสารรับทราบไปรอรับการโดยสารได้ชานชาลาชาน
14:08 นาที ขบวน 109 นะครับกรุงเทพเชียงใหม่ แล้ว
ชาญชาลาชานที่ 2อีกสักครู่จะเป็นขบวนรถเร็วขบวนที่
ชานชาลา 4ก็จะเป็นขบวน 234 นะครับสุรินทร์กรุงเทพ
109 กรุงเทพปลายทางเชียงใหม่นำขบวนเข้าเทียบชานชาลาชานที่ 2 ครับ
มาแล้วนะ โอ้ยมือไม้สั่น ขบวน234เข้ามาแล้วนะครับ กรุงเทพสุรินทร์ ทำขบวนโดย Alsthom 4221 จอดแล้ว
ผู้โดยสารโปรดระมัดระวังอันตรายในชานชาลาชานที่ 2ด้วยนะครับชานชาลาชานที่ 2ขบวนรถเข้าเทียบผู้โดยสารโปรดระมัดระวังอันตรายนะครับ ผู้โดยสารโปรดระมัดระวังอันตรายด้วยชานชาลาชานที่ 2ขบวนรถเข้าเทียบผู้โดยสารโปรดระมัดระวังอันตรายนะครับ โปรดระมัดระวังอันตรายด้วยชานชาลาชานที่ 2ขบวนรถเข้าเทียบ
ขบวนกรุงเทพเชียงใหม่นะขบวนที่109ส่วนขบวนนี้เป็นสุรินทร์กรุงเทพนะครับ ก็เข้ามาพร้อมกัน2ขบวน ผู้คนเดินทาง มาจากฝั่งสุรินทร์นะครับนี่แบกข้าวสงข้าวสาร ของที่จะเอาไว้กินอยู่ในชีวิตประจำวัน สัมภาระต่างๆ
ผู้โดยสารโปรดทราบขบวนรถที่เข้าเทียบชานชาลาที่2 ขบวน รถที่109 ผู้โดยสารโปรดแจ้งเดินทางขบวนรถ โปรดแจ้งสิ่งของและสัมภาระของท่าน ขึ้นขบวนรถเป็นที่เรียบร้อยผู้โดยสารท่านใดที่ไม่ใกล้ในตั๋วโดยสารสามารถสอบถามเจ้าหน้าที่รปภได้ครับ ผู้โดยสารโปรดทราบขบวนรถที่เข้าเทียบชานชาลาที่2ขบวนรถที่109ส่งผู้โดยสารจากจังหวัดกรุงเทพ ไป จังหวัด ทางขบวนรถ โปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมาขึ้นขบวนรถเป็นที่เรียบร้อยมาส่งยังสิ่งของทางจุดส่งไปด้านล่างเท่านั้นนะครับ ผู้โดยสารท่านใดที่ไม่เข้าใจตั๋วโดยสารสามารถสอบถาม
ขบวนกรุงเทพเชียงใหม่นะครับก็จอดอยู่109 14:11 น.วันนี้ก็ลดธงลงครึ่งเสานะครับ
ฮัลโหล
ขบวนเชียงใหม่
แล้ว
ออกแล้วนะครับ
เอาต้นไม้ไปวาง
กรุงเทพเชียงใหม่
แล้วใครเป็นคนยกให้
ออกจากสถานีบางซื่อแล้ว
รอตามกลับ
Take Photo ถ่ายไปเรื่อย รายงานจากสถานีชุมทางบางซื่อ
สักครู่ขบวน ที่202นะครับพิษณุโลก กรุงเทพจะเข้าเทียบชานชาลาที่4ชุมทางบางซื่อครับ
ขบวน202นะครับ กรุงเทพพิษณุโลกกรุงเทพ เขาเทียบชานชาลา4กรุงบางซื่อ GEA 4536 ทำขบวน โอ้นี่เดินทางมาโอ้โหแบกขึ้นแบกลงนะครับกระเป๋าใบใหญ่เหลือเกิน
โปรดทราบ ระมัดระวังอันตรายในชานชาลาที่2นะครับจะมีขบวนรถเข้าเทียบชานชาลาที่2เป็นขบวนรถขนส่งสินค้าเฉพาะขบวนที่986จะเข้าเทียบในชานชาลาที่ 2โปรดระมัดระวังอันตราย
ออกไปแล้วครับ